ค่ำคืนหนึ่งที่แสนเงียบสงบในริเวอร์ไซด์ แคลิฟอร์เนีย เป็นอีกคืนธรรมดาธรรมดาในย่านที่สงบสุข จัสติน ฮิลเบิร์ตจูบลาลูกชายและกล่าวราตรีสวัสดิ์ จากนั้นบอกลากับธัญญาคู่รักของเขา ก่อนจะเดินออกไปนอกประตู แต่มีบางสิ่งกำลังรอเขาอยู่ข้างนอก แผนการที่ถูกวางไว้ เพื่อยุติชีวิตของเขาในพริบตาเดียว เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง และจัสตินก็ยังไม่กลับมา ความกังวลของธัญญาเริ่มเปลี่ยนเป็นความกลัว ข้อความที่ส่งจากโทรศัพท์ของเขา คือสัญญาณเดียวที่เธอได้รับ เป็นสองคำที่ทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น มันจบแล้ว ธัญญาเรบเกิดในแคลิฟอร์เนียช่วงกลางทศวรรษที่ 80 เธอเติบโตมาในครอบครัวที่มั่นคงและขยันขันแข็ง ตั้งแต่อายุยังน้อย เธอก็เป็นคนเป็นอิสระ มีความรับผิดชอบสูง และมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างเส้นทางชีวิตของตัวเอง ธัญญาเลือกอาชีพในด้านโลจิสติกส์ จนเธอมีชื่อเสียงในเรื่องทักษะการจัดการ และความน่าเชื่อถือที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ชีวิตการทำงานของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอย่างลึกซึ้ง เป็นที่ชัดเจนว่าเธอมีอนาคตที่สดใสรออยู่ ในปี 2000 ธัญญาได้พบกับจาเรต บิชอฟ อดีตนาวิกโยธินสหรัฐ จาเรตดูเหมือนจะเป็นคู่รักในอุดมคติ เป็นผู้ใหญ่พึ่งพาได้และแข็งแกร่ง ความสัมพันธ์ของพวกเขารุดหน้าอย่างรวดเร็ว และไม่นานพวกเขาก็แต่งงานกัน ตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดี แต่ไม่นานรอยร้าวก็เริ่มปรากฏ ความตึงเครียดระหว่างพวกเขาก็เพิ่มขึ้น การต่อสู้เพื่ออำนาจเกิดขึ้นบ่อยครั้ง พฤติกรรมของจาเรตเริ่มควบคุมมากขึ้น และก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆ ความหึงหวงและการควบคุมทางอารมณ์ของเขา ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อธัญญา ในที่สุดการใช้กำลังก็เริ่มรุนแรงขึ้น แต่ธัญญาปฏิเสธที่จะยอมรับการกระทำเช่นนั้น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทวงคืนชีวิตของตัวเอง ธัญญาจึงเริ่มรวบรวมหลักฐานเพื่อเตรียมตัวหย่า กระบวนการนี้ยาวนานและเจ็บปวด แต่จาเรตไม่เต็มใจที่จะปล่อยเธอไป เขาขัดขืนการแยกทาง และต่อสู้เพื่อรักษาสิทธิ์ในการควบคุมเธอ โดยใช้วิธีการทุกอย่างที่จำเป็น เพื่อรั้งเธอไว้ในกำมือของเขา ความหลงใหลในการมีอิทธิพลเหนือชีวิตของเธอ ยังคงอยู่แม้จะหย่าขาดจากกันแล้ว ความพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ของธัญญา ต้องเผชิญกับการแทรกแซงอย่างต่อเนื่องจากจาเรต แม้ว่าเขาจะอ้างว่ายอมรับการแยกทางแล้ว แต่เขาก็ทนไม่ได้ กับความคิดที่ว่าธัญญาจะไปอยู่กับคนอื่น พฤติกรรมของจาเรตรุนแรงขึ้น เมื่อธัญญาเริ่มคบกับผู้ชายคนใหม่ เขาพยายามบอกตัวเองว่ายอมรับสถานการณ์นี้ได้ แต่การกระทำของเขากลับเล่าเรื่องที่แตกต่างออกไป เขาไปปรากฏตัวใกล้บ้านของเธอ เฝ้าสังเกตทุกการเคลื่อนไหว และข่มขู่เพื่อควบคุมเธอ ในทางตรงกันข้าม คู่รักคนใหม่ของธัญญาจัสตินฮิลเบิร์ต ใช้ชีวิตที่เงียบสงบและมั่นคง เขาเกิดปี 1988 และเติบโตในริเวอร์ไซด์แคลิฟอร์เนีย หลังจากทำงานพาร์ทไทม์มาหลายอย่าง เขาก็ได้งานประจำที่มั่นคง ในการบำรุงรักษาอุปกรณ์อุตสาหกรรม เขาเป็นคนใจเย็นเก็บตัว และหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง มีความปรารถนาที่จะสร้างชีวิตที่เรียบง่ายและมั่นคง ในต้นปี 2015 เขาได้พบกับธัญญา ในตอนนั้นเธอยังรับมือกับผลพวง จากการแต่งงานที่วุ่นวายของเธอ การเชื่อมต่อของพวกเขาเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ และจัสตินก็ไม่ได้เร่งรัดอะไร เขาเพียงแค่ให้การสนับสนุน อยู่เคียงข้างเธออย่างเงียบๆเมื่อเธอต้องการ เมื่อเวลาผ่านไปสายใยของพวกเขาก็เติบโต และพวกเขาก็กลายเป็นคู่รักกัน เมื่อธัญญารู้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้น จัสตินไม่ได้หวั่นไหวกับข่าวนี้ แต่เขากลับยอมรับมันด้วยความสงบและความมุ่งมั่น ทั้งสองคนเริ่มใช้ชีวิตร่วมกัน เตรียมพร้อมสำหรับการมาถึงของลูก ต้นปี 2016 โลแกนลูกชายของพวกเขาก็ถือกำเนิด จัสตินก้าวเข้าสู่การเป็นพ่อทันที กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้วิธีดูแลลูกชาย ทั้งการห่อตัวการป้อนนม และการตื่นขึ้นมาป้อนนมตอนกลางคืน ในขณะเดียวกัน ก็มีเบลียชาร์ป บุคคลที่อายุน้อยที่สุดในเรื่องนี้ เบลียเกิดช่วงต้นทศวรรษ 90 ในซีแอตเทิล เธอมาจากครอบครัวผู้บังคับใช้กฎหมายและมีอนาคตที่สดใส แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ในช่วงวัยรุ่น เมื่อเธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 และโรคแพ้ภูมิตัวเอง ความเจ็บปวดเรื้อรังข้อจำกัดทางการแพทย์ และผลกระทบต่อสุขภาพจิต ทำให้เธอต้องเดินในเส้นทางที่ยากลำบาก เธอเริ่มใช้กัญชา จากนั้นหันไปหายาแก้ปวด และในที่สุดสารเสพติดที่รุนแรงขึ้น หลังจากเข้ารับการบำบัดหลายครั้ง และมีช่วงเวลาของการฟื้นตัว เบลียตัดสินใจออกจากซีแอตเทิลเพื่อเริ่มต้นใหม่ในแคลิฟอร์เนีย ปี 2015 เธอมีเพื่อนน้อยลง และความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เสื่อมลง ในแคลิฟอร์เนียเธอต้องดิ้นรน กับที่อยู่อาศัยที่ไม่มั่นคง และการหางานที่มั่นคง ในช่วงที่เธอกำลังอ่อนแออยู่นี่เอง เธอได้พบกับจาเรต บิชอฟ การเข้ามาพัวพันในชีวิตของเบลียไม่ใช่เรื่องความรัก แต่เป็นการใช้อำนาจและการควบคุม เขาเห็นความอ่อนแอของเธอ เป็นโอกาสที่จะชักใยและมีอิทธิพลเหนือเธอเพื่อวัตถุประสงค์ของตัวเอง วันที่ 20 มิถุนายน 2016 ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เป็นวันธรรมดาธรรมดาในริเวอร์ไซด์ แคลิฟอร์เนีย ธัญญา จัสติน และลูกชายวัย 6 เดือนใช้เวลาอยู่ด้วยกัน พูดคุยเรื่องแผนการประจำสัปดาห์ และเพลิดเพลินกับเวลาในฐานะครอบครัว แต่แล้วเรื่องราวก็พลิกผันอย่างไม่คาดคิด เมื่อธัญญาได้รับข้อความแปลกๆ จากผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเบลียชาร์ป ข้อความนั้นกล่าวหาว่าจัสตินใช้ชีวิตสองหน้า และไม่ซื่อสัตย์ ธัญญาแสดงข้อความให้จัสตินดู และเขาก็ปฏิเสธทันทีว่าไม่เป็นความจริง ให้ความมั่นใจกับเธอว่ามีคนพยายามสร้างรอยร้าว ด้วยท่าทีที่สงบแต่หนักแน่น จัสตินยืนยันว่าเขารักเธอและไม่มีอะไรต้องปิดบัง เขาสัญญาว่าจะสืบหาให้ถึงที่สุด ว่าใครอยู่เบื้องหลังคำกล่าวหานี้ เย็นวันนั้นจัสตินออกจากบ้านไป การออกไปทำธุระหรือหยิบเครื่องมือ เป็นเรื่องปกติของเขา ธัญญาจึงคิดไม่มากนัก แต่หลายชั่วโมงผ่านไปจัสตินก็ยังไม่กลับมา ธัญญาพยายามโทรและส่งข้อความ แต่ไม่มีการตอบกลับ พอถึงเที่ยงคืนโทรศัพท์เขาก็ถูกปิด ความกังวลก็เริ่มเข้ามา ธัญญาอยู่จนดึกหวังว่าจะได้ข่าว แต่เมื่อค่ำคืนล่วงเลยไป เธอก็ถูกทิ้งไว้ในความมืดมิด ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ที่ไหนหรือเกิดอะไรขึ้น เช้าวันที่ 21 มิถุนายน 2016 ธัญญาได้รับข้อความที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น จากโทรศัพท์ของจัสติน เป็นข้อความที่ดูไม่เข้าที่สั้นและไม่มีความเป็นส่วนตัว ไม่ต้องรอมันจบแล้ว ไม่มีคำทักทาย ไม่มีคำอธิบาย มีแต่ถ้อยคำที่เย็นชาให้ความรู้สึกแปลกแยก มันไม่ใช่คำพูดที่จัสตินเคยใช้ ธัญญาสัมผัสได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง เธอส่งข้อความหาแม่และโทรหาพี่สาวเขา หวังว่าจะได้ข่าวใดๆ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เป็นที่แน่ชัดว่าจัสตินหายตัวไป ในเวลาเดียวกัน เจ้าหน้าที่ของเทศมณฑลลิเวยได้รับรายงาน จากชายคนหนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์ เขาเห็นศพนอนหงายอยู่ข้างทาง เสื้อผ้าเปียกชุ่มไปด้วยเลือด ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพยืนยันว่าชายคนนั้นคือจัสติน และเสียชีวิตจากกระสุนปืนที่ศีรษะ แต่มีบาดแผลจากมีดแทงก่อนถูกยิง หลักฐานชี้ว่าจัสตินถูกทำร้ายที่อื่น ก่อนจะถูกนำมาทิ้งไว้ในจุดนั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนเริ่มทำงานทันที จากสภาพของศพ พวกเขาเชื่อว่าอาชญากรรมนี้เกิดขึ้นในคืนก่อนหน้า หลังจากยืนยันตัวตนของจัสติน เจ้าหน้าที่ก็ไปที่บ้านที่เขาอยู่กับธัญญา เธอยืนยันว่าจัสตินออกไป ประมาณ 21 นาฬิกาของคืนก่อนหน้าและไม่กลับมา รถของเขารถเก๋งสีน้ำเงินเข้มก็หายไป และถูกใส่ในฐานข้อมูลยานพาหนะสูญหายอย่างรวดเร็ว ขณะที่เจ้าหน้าที่สืบสวนตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ พวกเขาสังเกตเห็นว่าของใช้ส่วนตัวหลายอย่างของจัสตินหายไป รวมถึงโทรศัพท์บัตรที่ทำงานและกระเป๋าสตางค์ เขาไม่เคยออกจากบ้านโดยไม่มีของเหล่านี้ ซึ่งชี้ให้เห็นว่ามีคนจงใจพยายามลบร่องรอย แต่เส้นใยเล็กๆและอนุภาคขนาดเล็ก บนร่างกายของจัสตินชี้ไปยังสถานที่อื่น การสืบสวนในภายหลังยืนยันว่า จัสตินถูกขนย้ายและนำมาทิ้งหลังจากเสียชีวิตแล้ว การพูดคุยกับเพื่อนและเพื่อนร่วมงานของจัสติน ไม่ได้นำไปสู่เบาะแสที่ชัดเจน ไม่มีใครรู้เรื่องความขัดแย้งหรือการข่มขู่ใดๆ ทุกคนที่รู้จักเขาอธิบายว่าเป็นคนใจเย็น และไม่ชอบการเผชิญหน้า ไม่มีหนี้สินหรือปัญหาทางกฎหมาย ไม่มีแรงจูงใจที่ชัดเจนสำหรับการฆาตกรรมของเขา อย่างไรก็ตามคดีนี้ก็พลิกผัน เมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนตรวจสอบข้อความล่าสุดของธัญญา มีชื่อหนึ่งที่โดดเด่น เบลียชาร์ป เบลียได้ติดต่อธัญญาก่อนที่จัสตินจะหายตัวไป การตรวจสอบประวัติพบว่าเบลียไม่มีที่อยู่แน่นอน มีประวัติอาชญากรรมเกี่ยวกับสารเสพติดผิดกฎหมาย และมีประวัติความไม่มั่นคง สิ่งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่มุ่งเน้นไปที่เธอ ในฐานะผู้ต้องสงสัยหลัก พวกเขาติดตามการเคลื่อนไหวของเบลีย พบว่าเธอไม่มีงานทำอย่างเป็นทางการ ไม่มีประกัน ไม่มีรถ และไม่มีใบขับขี่ การเชื่อมต่อเดียวที่พวกเขามีคือเบอร์โทรศัพท์ ที่เธอใช้ติดต่อธัญญา การสอบถามผู้ให้บริการโทรศัพท์เผยว่า ซิมการ์ดนั้นลงทะเบียนภายใต้ชื่อของคนอื่น และถูกใช้งานเป็นครั้งคราว การสืบสวนเพิ่มเติมเผยว่ามีการเชื่อมต่อบ่อยครั้ง กับชายคนหนึ่งชื่อจาเรตบิชอฟ อดีตสามีของธัญญา แม้สิ่งนี้จะไม่ได้ให้หลักฐานที่ชัดเจนว่า เบลียและจาเรตร่วมมือกัน แต่มันก็สร้างความสงสัย ขณะที่การสืบสวนดำเนินต่อไป เจ้าหน้าที่ก็เริ่มติดตามบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเบลีย เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์รายงานว่า เห็นเธอในลานจอดรถและบาร์กับผู้ชายหลายคน แต่ตัวตนของบุคคลเหล่านี้ยังไม่เป็นที่ทราบ จุดสนใจจึงเปลี่ยนไปที่บันทึกดิจิทัล การตรวจสอบที่อยู่ IP ที่เบลียใช้เข้าสู่ระบบโซเชียลมีเดียของเธอ เผยว่าอุปกรณ์และที่อยู่ IP เดียวกันนี้ เคยถูกใช้เข้าถึงบัญชีที่เกี่ยวข้องกับจาเรตบิชอฟ ความเชื่อมโยงระหว่างเบลียและจาเรตชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าธรรมชาติที่แท้จริงของความสัมพันธ์ยังไม่แน่นอน เจ้าหน้าที่สืบสวนไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ ที่จาเรตจะไม่รู้เรื่องข้อความที่ส่งจากโทรศัพท์ของเบลียได้ แต่ทุกอย่างชี้ไปที่การร่วมมือกัน พวกเขาตัดสินใจเฝ้าระวังเบลียและจาเรตต่อไป ติดตามการเคลื่อนไหวของพวกเขาโดยไม่ให้รู้ตัว จนกระทั่งต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนได้ค้นพบ รายละเอียดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด ข้อความที่ธัญญาได้รับจากโทรศัพท์ของจัสติน ในเช้าวันนั้นไม่ได้ถูกส่งโดยจัสตินเลย ในตอนนั้นจัสตินได้ถูกฆ่าไปแล้ว โทรศัพท์ของเขาอยู่ในความครอบครองของเบลีย เธอจงใจส่งข้อความนั้น เพื่อซื้อเวลาและป้องกันไม่ให้ธัญญาติดต่อเจ้าหน้าที่เร็วเกินไป เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มตามหาเบลียชาร์ปอย่างจริงจัง พวกเขาก็รู้ว่าที่อยู่ของเธอนั้นตามตัวยาก โทรศัพท์ของเธอถูกปิดและไม่มีความเคลื่อนไหว เบาะแสเดียวที่ได้มาคือจากภาพกล้องวงจรปิดที่ร้านขายยา เย็นวันที่ 22 มิถุนายน ประมาณ 24 ชั่วโมงหลังพบศพจัสติน เบลียถูกจับภาพได้ เธออยู่คนเดียวสวมหน้ากากและเสื้อฮู้ด เธอซื้อยาแก้ปวดและน้ำดื่ม ตอนที่เธอจ่ายเงิน เธอใช้บัตรประชาชนที่ไม่ตรงกับชื่อของเธอ พนักงานจำได้ไม่มาก แต่กล้องก็จับภาพทุกอย่างไว้ได้ หลังจากนั้นเบลียก็หายตัวไปอีกครั้ง เบลียจึงถูกประกาศเป็นบุคคลที่ต้องการตัวอย่างเป็นทางการ การแจ้งเตือนถูกส่งออกไปอย่างรวดเร็ว รูปภาพชื่อปลอม คำอธิบายและความเชื่อมโยงของเธอ ถูกบันทึกไว้ในระบบ เมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนเจาะลึกเข้าไป พวกเขาสังเกตเห็นรูปแบบบางอย่าง ในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนการเสียชีวิตของจัสติน เบลียถูกพบเห็นหลายครั้งในริเวอร์ไซด์ตอนใต้ ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงรถของเธอ ตามมาด้วยรถอีกคันที่จดทะเบียนในชื่อผู้ชาย ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อ แต่มันก็เริ่มชัดเจนขึ้น ไม่ว่าเบลียจะรู้ว่าเจ้าหน้าที่กำลังตามหาเธอ หรือมีใครบางคนกำลังช่วยเธอซ่อนตัว แต่คำถามที่ใหญ่กว่าก็ยังคงอยู่ ถ้าเบลียเป็นเพียงเบี้ยในคดีนี้ ใครกันแน่ที่เป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลัง ใครเป็นคนวางแผนทั้งหมดนี้ คำตอบเริ่มปรากฏให้เห็น เช้าวันที่ 24 มิถุนายน กรมยานยนต์ตอบคำถาม เกี่ยวกับรถคันที่สองที่มักจะเห็นอยู่ใกล้เบลีย รถคันนี้จดทะเบียนในชื่อของจาเรต บิชอฟ อดีตสามีของธัญญา จนถึงตอนนั้นตำรวจไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อว่า จาเรตมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ตอนนี้รถของเขาปรากฏตัวใกล้กับผู้ต้องสงสัยหลัก การสืบสวนก็พลิกผันอย่างรุนแรง หลังหย่ากับธัญญา จาเรตอยู่กับญาติย่าชั่วครู่ก่อนจะย้ายออก ตามคำบอกเล่าของเพื่อนสนิทธัญญา การสื่อสารระหว่างพวกเขาก็หยุดลง หลังจากมีการทะเลาะกันพฤติกรรมที่ควบคุม และความตึงเครียดทางอารมณ์ ธัญญาเชื่อว่าจาเรตเป็นอันตราย แม้จะไม่มีรายงานตำรวจอย่างเป็นทางการ เจ้าหน้าที่สืบสวนทราบว่า ธัญญาเคยพูดถึงการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย เพราะเธอกลัวอดีตสามีของเธอ หลังจากการแยกทาง จาเรตดูเหมือนจะหายไปจากเรดาร์ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาอยู่ที่ไหน จนกระทั่งเบลียกลับเข้ามาในภาพ เจ้าหน้าที่สืบสวนทราบว่า เบลียไปที่ริเวอร์ไซด์ตอนใต้บ่อยครั้ง ในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนการเสียชีวิตของจัสติน ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงเธออยู่กับผู้ชาย ที่ใบหน้าบางส่วนมองเห็นได้ แต่มีความคล้ายคลึงอย่างน่าตกใจกับจาเรต ความเชื่อมโยงได้รับการยืนยันในไม่ช้า ด้วยข้อมูลใหม่นี้ตำรวจได้ขอหมายค้น อพาร์ตเมนต์ที่จาเรตใช้ตามกิจกรรมทางมือถือ อพาร์ตเมนต์ถูกเช่าภายใต้ชื่อปลอม ภายในวุ่นวายอย่างมาก มีเศษอาหารเสื้อผ้าของเบลีย กระเป๋าเป้และมีดห่อด้วยเสื้อยืด การทดสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เผยว่า ใบมีดมีร่องรอยเลือด ซึ่งได้รับการยืนยันว่าเป็นของจัสตินฮิลเบิร์ต อย่างไรก็ตามจาเรตไม่อยู่ที่นั่นแล้ว พยานรายงานว่าเห็นเขาไม่นานก่อนเกิดเหตุ บางครั้งอยู่คนเดียว และบางครั้งอยู่กับผู้หญิงที่คล้ายเบลีย หลังจากนั้นทั้งจาเรตและเบลียก็หายตัวไป เมื่อมีการออกหมายจับผู้ต้องสงสัยทั้งสอง การสืบสวนก็ขยายไปธนาคารผู้ให้บริการโทรศัพท์ และกล้องจราจร บริกรคนหนึ่งชื่อริกกี้จำเบลียได้ชัดเจน เธออยู่ที่นั่นกับผู้ชายคนหนึ่ง สูงท่าทางสง่าผ่าเผยและเงียบขรึม ตอนนั้นเขาไม่รู้ชื่อผู้ชายคนนั้น แต่เมื่อเห็นภาพจาเรตริกกี้ก็จำได้ทันที ริกกี้จำได้ว่าได้ยินบทสนทนาบางส่วน รวมถึงวลีว่าเธอทำทุกอย่างพังหมดเลย และเขาจะไม่อยู่ที่นี่นานแล้ว สิ่งนี้ให้แรงจูงใจที่เป็นไปได้ จาเรตต้องการให้จัสตินพ้นทาง เพื่อควบคุมธัญญาอีกครั้ง ดูเหมือนว่าเป้าหมายดั้งเดิมอาจจะเป็นธัญญา แต่การเข้ามาของจัสติน ได้ทำให้แผนทั้งหมดถูกวางไว้ โดยใช้เบลียจาเรตได้จัดฉาก เธอส่งข้อความที่ทำให้ธัญญาสับสน กล่าวหาจัสตินว่านอกใจ หวังที่จะสร้างความเคลือบแคลงและความขัดแย้ง เป้าหมายคือการสร้างรอยร้าว อาจจะผลักจัสตินให้ห่างจากธัญญา เย็นวันที่ 20 มิถุนายน จัสตินออกจากบ้านหลังจากได้รับข้อความเหล่านั้น เขาถูกล่อลวงให้เผชิญหน้า กับคนที่เขาคิดว่าเขาเชื่อใจได้ โดยไม่รู้เลยว่ากำลังเดินตรงเข้าสู่กับดัก น่าเศร้าไม่มีใครได้เห็นเขามีชีวิตอีกเลย หลายวันต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนพบรถของจัสติน รถเก๋งสีน้ำเงินเข้มถูกทิ้งไว้ริมถนนในที่ห่างไกล ภายในรถมีคราบเลือดบนเบาะ และลายนิ้วมือบางส่วนบนภายนอก ซึ่งเป็นหลักฐานเพิ่มเติมว่า มีบางสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้น ทุกการค้นพบใหม่ได้เพิ่มคำถามมากขึ้น การสืบสวนพลิกผันอย่างสำคัญ เมื่อเจ้าหน้าที่เชื่อมโยง การวิเคราะห์ย่อยเข้ากับแดนนี่เซราโน ชายที่มีประวัติทำร้ายร่างกายและการลักทรัพย์ ในตอนนั้นแดนนี่ยังถูกควบคุมตัวในข้อหาอื่น อย่างไรก็ตามได้รับการยืนยันว่า ในระหว่างที่จัสตินหายตัวไปแดนนี่ยังเป็นอิสระ เจ้าหน้าที่สืบสวนสัมภาษณ์เขาขณะที่อยู่ในศูนย์กักกัน แต่คำให้การของเขามีความไม่สอดคล้องกัน เขายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แม้ว่าคำตอบของเขาจะสร้างความสงสัย ตำรวจนำภาพถ่ายของแดนนี่ไปให้บริกรริกกี้ ริกกี้เคยเห็นเบลียชาร์ปที่บาร์ เมื่อริกกี้เห็นภาพของแดนนี่เขาก็จำได้ทันที ริกกี้จำได้ว่าเห็นเบลียกับผู้ชายอีกคน ที่มีท่าทีประหม่าและกระสับกระส่าย แดนนี่ เขาจำได้ว่าแดนนี่ดื่มไม่มาก เปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ และทิ้งบางอย่างลงในถังขยะ ก่อนออกไปแดนนี่บอกริกกี้ว่า แกไม่ได้เห็นอะไรเลยนั่นเป็นเหตุผลที่แกยังมีลมหายใจอยู่ ในตอนนั้นริกกี้คิดว่าเป็นเรื่องตลก แต่เมื่อมองย้อนกลับไปเขาก็รู้ว่า เขาได้พบกับคนที่มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับคดีนี้ คำบอกเล่าของริกกี้เพิ่มน้ำหนักให้กับความสงสัย มีคนที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โทรศัพท์ของจัสตินถูกพบในถังขยะ ใกล้กับที่รถของเขาถูกทิ้ง แม้โทรศัพท์จะเสียหาย แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ ก็สามารถกู้คืนบันทึกการโทรและข้อความได้ ข้อความยืนยันว่าในช่วงชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตจัสติน เขาได้รับข้อความจากโทรศัพท์ของเบลีย และมีการโทรตามมาที่ทำให้เขาออกจากบ้าน หลักฐานใหม่นี้ช่วยสร้างเหตุการณ์ที่นำไปสู่การฆาตกรรม ในขณะเดียวกันโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งในแอริโซนา ก็ดึงดูดความสนใจของเจ้าหน้าที่สืบสวน ต้นเดือนกรกฎาคมชายและหญิงที่มีลักษณะตรงกับจาเรตและเบลีย ได้เข้าพักที่นั่น ผู้จัดการโรงแรมจำได้ว่าพวกเขาเงียบ จ่ายด้วยเงินสดและขอไม่ให้รบกวน หลังจากการจากไปผู้จัดการกล่าวว่า ฝักบัวถูกขัดอย่างทั่วถึง แต่ก็พบร่องรอยเลือดขนาดเล็กในท่อระบายน้ำ วันที่ 23 กรกฎาคม ในพื้นที่ทะเลทรายที่ห่างไกล ใกล้กับโรงเก็บเครื่องบินร้างพบศพของผู้หญิง ได้รับการระบุตัวตนในภายหลังว่าเป็นเบลียชาร์ป สาเหตุการเสียชีวิตคือบาดแผลจากการถูกแทงหลายแห่ง ไม่พบข้าวของบัตรประจำตัวหรือโทรศัพท์กับเธอ ยิ่งไปกว่านั้นลายนิ้วมือของจาเรตถูกพบบนถุงพลาสติก ใกล้กับจุดทิ้งศพของเบลีย หลังจากการพักที่โรงแรม เป็นที่ชัดเจนว่าเบลียได้ถูกกำจัด จาเรตได้ทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีช่องโหว่เหลืออยู่เพื่อเชื่อมโยงเขากับอาชญากรรม ด้วยหลักฐานที่เพิ่มขึ้นต่อต้านเขา เจ้าหน้าที่มั่นใจว่า จาเรตได้กำจัดหุ้นส่วนที่อาจจะหักหลังเขาทำให้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวในคดีฆาตกรรมทั้งสอง วันที่ 27 กรกฎาคมมีเบาะแสเข้ามา จากร้านอาหารริมถนนในแอริโซนา ผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายจาเรตกินอาหารคนเดียว จ่ายด้วยเงินสดและจากไป ภาพจากกล้องวงจรปิดยืนยันว่าเป็นเขา 3 วันต่อมา 30 กรกฎาคมในนิวเม็กซิโก หน่วยลาดตระเวนหยุดรถคันหนึ่งที่ไฟท้ายแตก คนขับดูประหม่าอย่างเห็นได้ชัด และมีบัตรประชาชนปลอม ได้รับการยืนยันในภายหลังว่าเป็นจาเรตบิชอฟ เขาถูกจับกุม เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจค้นรถ พบเพียงเงินสดเอกสารปลอม และกระเป๋าเป้ที่มีเสื้อผ้า จาเรตยังคงสงบและเงียบในระหว่างการสอบสวน แต่หลักฐานที่อยู่กับเขานั้นมากมายมหาศาล ร่องรอยเลือดที่ตรงกับเบลียพบในโรงแรม และอพาร์ตเมนต์ที่เชื่อมโยงกับเขา มีมีดที่มีเลือดของจัสตินอยู่ ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่า เลือดบนมีดตรงกับเลือดในรถของจัสติน ซึ่งเป็นที่ที่อาชญากรรมเกิดขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น DNA ของจาเรตพบบนพวงมาลัยและเบาะคนขับ ยืนยันว่าเขาได้ขับรถคันนั้นหลังการฆาตกรรม ความก้าวหน้าครั้งสุดท้ายมาพร้อมกับการสารภาพของแดนนี่ ในการสัมภาษณ์ครั้งที่สอง ด้วยความกลัวโทษจำคุกตลอดชีวิต แดนนี่ตกลงที่จะร่วมมือ เขาเปิดเผยว่าจาเรตเป็นคนใช้มีดและยิงปืนจนเสียชีวิต แดนนี่ยอมรับว่าเขาได้ช่วยจับตัวจัสติน และช่วยกำจัดศพในภายหลัง เรื่องราวของเขาสอดคล้องกับหลักฐานดิจิทัล การค้นพบทางกายภาพและลำดับเวลา เจ้าหน้าที่สืบสวนยังพบว่า ข้อความบางส่วนที่ส่งถึงธัญญาจากโทรศัพท์เบลีย ถูกเขียนโดยผู้ชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์ยืนยันว่า ข้อความเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยจาเรต ยืนยันสิ่งที่ข้อมูลชี้ให้เห็นมาตลอด เบลียและจาเรตได้ร่วมมือกัน โดยมีจาเรตเป็นผู้บงการ และเป็นผู้กระทำผิดโดยตรงเบื้องหลังอาชญากรรม ฤดูใบไม้ผลิปี 2017 การพิจารณาคดีก็เริ่มขึ้น ข้อหารวมถึงฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนของจัสติน การเสียชีวิตของเบลียชาร์ป การสมคบคิดและการทำลายหลักฐาน ขณะลูกขุนพบว่าจาเรตบิชอฟมีความผิดในทุกข้อหา เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต2 ครั้ง โดยไม่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัว และทนายความของเขาก็ปฏิเสธที่จะยื่นอุทธรณ์ในตอนแรกจาเรตวางแผนจะพุ่งเป้าไปที่ทั้งธัญญาและจัสติน แต่ตามคำบอกเล่าของแดนนี่แผนก็เปลี่ยนไป จาเรตกล่าวว่าการตายทางกายภาพเร็วเกินไปสำหรับอดีตภรรยาของเขา เขาเชื่อว่าความทุกข์ทรมานที่แท้จริง จะมาจากการทิ้งเธอให้มีชีวิตอยู่ บังคับให้เธอต้องเผชิญหน้า กับชีวิตที่ปราศจากคนที่เธอรัก จาเรตต้องการให้ธัญญา ต้องทนกับความเจ็บปวด จากการเลี้ยงดูลูกของเธอ ในขณะที่ต้องถูกเตือนถึงความน่ากลัว ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา